วิธีเพิ่มความมั่นใจสำหรับมือใหม่ที่ฝึกพูดหน้ากล้องนะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นฝึก ใครที่เพิ่งเริ่มต้นอยากตัดสินใจออกมาไลฟ์นะคะ ลองเอาสี่วิธีนี้ไปใช้ดูค่ะ หนึ่ง เริ่มต้นจากการเตรียมบุคลิกภายนอกของเราก่อนค่ะ เริ่มจากเสื้อผ้าหน้าผมก่อน เสื้อผ้าต้อง work เสื้อผ้าต้องสวย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่ามั่นใจว่าเราสวย ความสวยค่ะ จะทำให้เรารู้สึกมั่นใจเพิ่มมากขึ้น ความรู้สึกแบบมั่นใจนะคะ จะทำให้เราเนี่ยดูดี ดูมีสง่าราศีเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าไม่มั่นใจนะคะ เวลาเราทำอะไรสังเกตดูไหม มันจะดูขัดขัดคนดูเขาจะรู้ทันทีเลยจาก body language ของเราค่ะ คำพูดแทนที่เราพูดออกไปแล้วเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกมั่นใจในตัวเอง คนดูนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณไม่มั่นใจ คุณพูดเนื้อหาดีแค่ไหนก็แล้วแต่ มันจะทำให้คนฟังเนี่ยไม่มั่นใจในตัวคุณด้วย และข้อที่สองนะคะสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะพูดหน้ากล้องได้แบบที่ตัวเองต้องการ สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือการเริ่มต้นด้วยการทำสคริปต์ค่ะ เราลองนั่งเขียนดูค่ะว่าเราเนี่ยจะพูดอะไรบ้าง แต่พี่หญิงไม่แนะนำให้เขียนแบบเป๊ะๆเลยนะคะ เช่นสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนู่นนี่นั่นบลาบลาบลาไป เอาแบบว่าเขียนตามแบบที่เราเข้าใจในส่วนของเราเองนะคะ แล้วก็ตาม bullet point หรือเป็นหัวข้อหัวข้อไปที่เอาไว้พูดหน้ากล้อง เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราเขียนเป็นหัวข้อ แล้วเราสามารถเอาออกมาดู เราสามารถเอาออกมาพูดได้ มันจะทำให้เราเนี่ยสร้างความมั่นใจได้เพิ่มขึ้น การที่เราทำไลฟ์ค่ะ ไม่เหมือนกับการที่เราทำคลิปวิดีโอ การทำคลิปวิดีโอเนี่ยเราสามารถที่จะกลับไปอ่านสคริปต์แล้วก็มามองหน้ากล้อง ไปอ่านสคริปต์แล้วก็มามองหน้ากล้อง แล้วช่วงไหนที่ไม่ดีเราสามารถตัดทิ้งออกไปได้ แต่ถ้าหากว่าเราไลฟ์สด มันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ คือเราจะต้องพูดทุกอย่างผิดแล้วก็พูดใหม่ได้ เราต้องพูดแบบเรียวๆ วิธีการก็คือให้เราเอาค่ะ โพสต์อิทแปะไว้ที่หน้ากล้อง เราสามารถที่จะชำเลืองดูหัวข้อที่เราเตรียมมาว่าเราจะต้องพูดหัวข้ออะไรต่อ สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้เราสามารถที่จะพูดแบบไม่ได้ออกทะเลหรือไม่ได้หลุดออกไปดาวอังคารได้ เราจำไว้ว่าต่อไปนะคะ เราจะต้องพูดแบบนี้ก็ทำให้การพูดของเราเนี่ยง่ายเพิ่มมากขึ้นถ้าไลฟ์ขายของค่ะ มันจะไม่ได้ยากเหมือนกับการที่เราออกมาไลฟ์ให้ความรู้ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราไลฟ์ขายของเนี่ยแน่นอนเราจะเตรียมสินค้าไว้อยู่แล้ว เช่น เรามีสินค้าอยู่ สิบ ชิ้น เราจะเริ่มต้นด้วยการพูดชิ้นที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า การไลฟ์ขายสินค้าไม่จำเป็นต้องมีสคริปต์ก็ได้ แต่เราเน้นพูดถึงความเข้าใจ เราพูดถึงความรู้สึก เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเวลาเราออกมาพูดค่ะ ถ้าเราท่องสคริปต์มาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยากมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพูดตามความเข้าใจ มันจะทำให้เราพูดได้แบบธรรมชาติ และข้อที่สามนะคะ การมี eye contact มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เมื่อไหร่ที่เวลาเราคุยเราพูดกับใคร การสื่อสารอย่างหนึ่งก็คือการไลฟ์เนี่ยก็เหมือนกับว่าการที่เรากำลังมองตาของคนที่เรากำลังคุยด้วย สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราอาจจะต้องจ้องไปที่เลนส์กล้อง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหลุดโฟกัส เหมือนกับว่าเราเนี่ยหลุดความสนใจจากเขา เขาอาจจะปิดไลฟ์แล้วก็ไปดูช่องอื่นก็ได้ วันนี้นะคะ พี่อยากจะบอกแบบนี้เลยว่า ไม่ว่าเราเนี่ยจะเป็นมือใหม่แค่ไหน เราสามารถไลฟ์เก่งได้ ถ้าเราไม่ล้มเลิกเสียก่อน การพูดมันคือทักษะที่เราสามารถฝึกฝนกันได้ และการพูดคือทักษะที่ทุกคนทุกอาชีพต้องมี ดังนั้นเนี่ยใครไม่เก่งต้องไปฝึก หรือถ้าใครที่อยากจะเก่งโดยใช้ระยะเวลาสั้นๆ หาคอร์สดีๆเกี่ยวกับการพูดสักคอร์สไปเรียนแล้วเอามาฝึกทำตาม ไม่นานคุณก็เก่งค่ะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากที่จะฝึกพูด อยากเรียนคอร์สพูดหน้ากล้อง พี่หญิงแนะนำคอร์สพูดไลฟ์ให้ได้ล้าน คอร์สในตำนานที่ขายดีของพี่หญิงนะคะ คอร์สนี้ราคาเต็มอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท พิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ พี่หญิงลดให้เหลือแค่เพียง สองพันเก้าร้อย บาทสำหรับ สิบ คนแรกที่แชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะนะคะ แล้วทักเข้ามาสมัครได้ที่ Inbox เพจปากเป็นเอก by โค้ชหญิง เดี๋ยวพี่หญิงจะให้ทีมงานขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วถ้าใครที่สมัครแล้วไปเจอกันในคอร์สได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ